สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซัง พารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางไซง่อนนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ กับพี่น้องคะ ก่อนคำนวณนะคะ ไปดูวันที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะพี่น้องคะใจให้เด่นปกติ เก้าและแปดนะคะ เด่น วี ไอ พี แปดและเจ็ด เด่นรวมหกและเก้านะคะพี่น้องคะวันนี้ถ้าใครจับได้ก็น่าจะได้นะคะ เด่นแยกกับเด่นรวมนะคะพี่น้องคะ บนมาเก้าศูนย์สี่ล่างหกเก้านะคะหกเก้าเก้าหกนะคะ เข้าหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะได้กันไหมคะ วี ไอ พี นะคะจะให้แปดมาเจ็ด เจ็ดมาหลักร้อย เจ็ดหนึ่งสองล่างหกเก้า หกเก้ามาซ้ำนะคะพี่น้อง มาหกอีกรอบนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หกมาสองเด้งเลยนะคะ ถ้าใครรูดเด่นรวมนะคะ สำหรับไซง่อนนะคะ มาต่อวันที่ยี่สิบสองค่ะ วันที่ยี่สิบสองใจก็เอาผลการออกรางวัลวันที่ยี่สิบเอ็ดมาคำนวณนะคะพี่น้อง สามตัวบนนะคะ ใจเขียนผิดสลับกับน้อยเนาะพี่น้องเนาะปกติและ วี ไอ พี ปกติเก้าศูนย์สี่ วี ไอ พี เจ็ดหนึ่งสอง เก้าบวกสี่บวกเจ็ดบวกหนึ่งบวกสองได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามลบหนึ่งเหลือยี่สิบสองบวกหนึ่งได้ยี่สิบสี่นะคะใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมวันนี้ถ้าใครอยากได้สามตัวเอาสองมาด้วยนะคะพี่น้องคะ เอาสองมาน้ำเด้อค่ะ ถ้าอยากได้สามตัวเนาะค่ะ หรือจะเอาเด่นรวมก็ได้นะคะ สองหนึ่งถึงสองเก้านะคะสองหนึ่งสองสองสองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้า สามหนึ่งถึงสามเก้านะคะสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่หนึ่งถึงสี่เก้าสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้านะคะ สองหนึ่งถึงสองเก้านะคะเจมักสองหนึ่งพี่น้องสองสาม สองหก สองเจ็ด สองเก้านะคะสามหนึ่งถึงสามเก้าสามสองค่ะพี่น้องสามสองสองสามนะคะสามสี่ สามห้าสามแปดสามเก้าค่ะ สี่หนึ่งถึงสี่เก้านะคะสี่หนึ่งสี่สองสองสี่นะคะ สี่สามสามสี่ด้านบนนะคะพี่น้องสี่ห้าสี่หก สี่แปดแล้วก็สี่เก้านะคะดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องค่ะค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะ คู่ด้านบน ไม่ต้องเอาทุกคู่นะคะพี่น้องเอาทุกคู่ไม่ได้นะคะเจาะจริงๆค่ะพี่น้องค่ะ เด่นปกตินะคะอยู่ที่สองและหนึ่งนะคะแล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องเด่น วี ไอ พี นะคะอยู่ที่เก้าและแปด เด่นรวมทุกรอบนะคะพี่น้องขาอยู่ที่หนึ่งและสองนะคะถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนหรือจะจับยังไงเดี๋ยวใจพาจับดูนะคะสองนะคะพี่น้องสามารถจับกับอะไรได้บ้างสอง หนึ่งนะคะสอง สองนะคะสอง สองด้านบนก็มีนะคะพี่น้อง สอง สองนะคะแล้วก็สอง เก้า สอง แปดนะคะพี่น้องสอง แปดก็มีนะคะแล้วแต่ชอบนะคะพิจารณาดูได้เลยนะคะหนึ่งก็เหมือนกันหนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่งนะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะสถิติจะมีเข้ามีหลุดกันทุกวันเช่นเคยนะคะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้ก่อนจบคลิปขออนุญาตฝากไว้เช่นเคยนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันๆค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ